สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ในวันนี้เรามาเรียนรู้ไขรหัสชีวิตกันต่อนะครับ ก็ตั้งใจจะทำไว้ให้ครบทั้ง 12 ราศีครับ จะได้เป็นแหล่งศึกษาค้นคว้าให้กับผู้ที่สนใจ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของคนราศีสิงห์กันนะครับ คนราศีสิงห์เป็นผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กรกฎาคม ถึง 23 สิงหาคมครับ ดวงอาทิตย์มีอิทธิพลกับชาวราศีสิงห์มาก เพราะคนในราศีนี้ค่อนข้างเป็นผู้นำและเป็นหัวหน้าคน เจ้าความคิด เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการเอาชนะในทุกสิ่งทุกอย่างตลอดเวลา มีความปรารถนาไม่ยอมเสียเปรียบใคร มีความต้องการเป็นที่หนึ่งเสมอ ชอบที่จะเป็นจุดสนใจหรือเป็นที่ชื่นชมของผู้อื่น ชอบความโดดเด่นในสังคม และสร้างเรื่องให้คนสนใจ ชาวราศีสิงห์มีสิงโตเป็นสัญลักษณ์ประจำราศี สิงโตเป็นราชาของสัตว์ทั้งปวง จึงมีลักษณะที่มีความหยิ่ง ความทะนงตน โกรธง่าย ไว้ยศศักดิ์ ไม่ชอบงอนง้อใคร ชอบที่จะเป็นหัวหน้าคน ชอบความมีอิสระเสรี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือการทำงาน ไม่ชอบขึ้นอยู่กับใคร และมีความเชื่อมั่นในตัวเองมาก รักความยุติธรรม คงเส้นคงวา ซื่อสัตย์ มีพลังอำนาจเหมือนสิงโตครับ ไม่ชอบให้ใครมาบ่น มาว่า หรือทำตัวข่ม เป็นสิ่งที่เรียกว่าใจใหญ่ ถึงไหนถึงกัน ชอบความสะดวกสบายและความหรูหราในวงสังคม สิงโตตัวผู้ที่ดีมักจะได้เป็นจ่าฝูง ซึ่งคนราศีนี้มักจะเป็นเช่นนั้นครับ คนราศีสิงห์จะเป็นคนที่รักครอบครัวมาก จะใจดีมีความรับผิดชอบสูง มีความซื่อสัตย์ และมีความสุขที่สุดเมื่ออยู่กับคนที่ตนรักเป็นพิเศษ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เจ้าโปรเจกต์ จอมวางแผน มีความภูมิใจมากในผลงานหรือความสำเร็จของตนเอง มีความกระตือรือร้นสูง มีพลังอันยิ่งใหญ่ ในสิ่งที่ตัวเองอยากทำ หากได้ศรัทธาในสิ่งใดแล้ว จะใช้พลัง และความเด็ดเดี่ยว รวมถึงเสน่ห์ในตัวเอง ดึงดูดสิ่งที่อยากได้เข้ามาอยู่กับตัวเองเสมอ ราศีสิงห์นี้เป็นราศีที่ปรารถนาสิ่งใดแล้ว จะต้องเอาให้ได้ ใครขัดใครขวาง เป็นต้องโดนตอกกลับ เรียกว่าเป็นเจ้าป่าให้ใครหยามไม่ได้ เสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่า ขอให้ได้มาซึ่งชื่อเสียงไว้ก่อน ชาวราศีสิงห์เป็น เจ้าของบ้านที่ยอดเยี่ยม ถ้าใครมาบ้าน รับรองว่าจะได้กินแต่ของดีๆทั้งนั้น เพราะเขาหรือเธอจะไม่ยอมเสียหน้าเด็ดขาด ถึงพวกเขาจะดูหยิ่งผยองทะนงตน แต่พวกเขาสามารถเป็นผู้ให้โดยไม่หวังผลตอบแทนเสมอ ซึ่งถ้าหากคุณทำตัวให้เขารักได้แล้วล่ะก็ คุณจะสบายไปทุกอย่าง ถ้าคุณจริงใจและพูดดีกับคนราศีสิงห์ แล้วสามารถทำให้เขาไว้วางใจได้ คุณจะได้รับความรัก ความเห็นใจ และได้รับความเอื้อเฟื้อยินดี อย่างไม่ขาดสายเลย ในเรื่องของคู่ครองนั้น คนราศีสิงห์ ต้องมีลักษณะการเป็นผู้นำ ดังนั้นคู่ของเขา จึงต้องมีความเป็นผู้นำด้วยเช่นกัน ต้องมีความใจเย็นเป็นผู้ใหญ่มากกว่า และละเอียดรอบคอบ คอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว การงาน โดยเฉพาะด้านการเงิน เป็นสิ่งสำคัญ กับคนรักแล้ว คนราศีสิงห์ค่อนข้างจะโรแมนติก ไม่ดุร้ายหรือหยิ่งยโสอย่างที่เห็นจากภายนอกนะครับ ครับทั้งหมดนี้ ก็เป็นรหัสชีวิต ของชาวราศีสิงห์ ที่ท่านได้ ศึกษาเรียนรู้และนำไปประยุกต์ใช้ นะครับ สวัสดีครับ